พบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ในรายการคิดต่างมุมโอ้คุณเอ็กซ์
คิดต่างมุม เฮ้ยจิตใจไงเราก็แบบว่าใส่สูทแล้วมันทำให้รู้สึกแบบว่าเออดูดูดีนะดูดี
เป็นไงคะเวลาพูดแล้ว smooth ขึ้นเหรอคะ
มากเลยครับผมเขาเรียกว่าพอบุคลิกภาพที่ดีนะคำพูดคำจามันก็เลยดูเป็นทางการเป็นดู smooth
อ๋อเวลาคุณไปพบลูกค้าเนี่ยคุณก็สามารถคุยกับลูกค้าแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อใจคุณ
เฮ้ยไม่ปกติผมพบลูกค้าผมไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้นะเปลี่ยนรูปลักษณ์บ้างใช่ไหมนิดนึงเดี๋ยวต่อไปเทปหน้าผมอาจจะใส่ผ้าขาวม้ามาก็ได้
นิดนึ ง ค่ะ เป็นแบบว่าเราก็ทาแป้งมาด้วยอะไรอย่างนี้ป่ะคะ
อ่า <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
คุณเอ็กซ์พูดถึงลูกค้าแล้วอ่ะคุณเอ็กซ์มีวิธีการยังไงในการดูแลลูกค้าในการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อประกันกับคุณเอ็กซ์บ้างคะ
ครับ ก็จริงๆนะงานประกันเนี่ยนะเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนมองว่าไม่ตัดสินใจเข้ามาขายประกันเพราะว่าไม่รู้จะขายยังไงหรือว่า
ใช่ค่ะ
แต่ผมจะบอกว่าการขายประกันเนี่ยจริงๆไม่มีอะไรมากเลยนะสิ่งที่มันเป็นเคล็ดลับในการขายประกันเนี่ยจริงๆมันมีอยู่ไม่กี่ประเด็นแต่ประเด็นสำคัญวันนี้เรามีเวลาจำกัดนะเราก็พูดเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเปิดใจและการฟังลูกค้าอย่างตั้งใจอันเนี้ยสำคัญมากเลยในความรู้สึกของผมนะครับการเปิดใจลูกค้าเนี่ยคือการที่ทำให้ลูกค้าชอบเราพอชอบเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าพอลูกค้าชอบข้อมูลลูกค้ามันก็จะออกมาเหมือนกับว่าเป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ยเวลาให้ข้อมูลซึ่งกันและกันเนี่ยข้อมูลก็จะไหลได้อัตโนมัติและตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เอามาประมวลผลในเรื่องของการเชื่อมโยงกระบวนการขายกับลูกค้า
อื
อืมคุณก็ใช้ย่อยคุณก็เป็นนักขายผมอะยังสู้คุณไม่ได้คุณนะแบบเฟี้ยวฟ้าวเลยนะแล้วก็มีเทคนิคกลเม็ดตีลังกาปาระเบิดเยอะมากอะ
ม ระดับดิฉันเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกันเลยทีเดียวค่ะ ก็อย่างที่คุณเอ็กซ์บอกนะคะว่าสิ่งที่สำคัญคือการเปิดใจ
ใช่
นะคะ เปิดใจกับเปิดอกนี่พอกันไหมคะคุณเอ็กซ์
เปิดอกบางครั้งอาจจะถูกปิดใจไงคุณแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของเทคนิคการขายขั้นที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเป็นขั้นตอนนี้เลยนะเรื่องของการเปิดใจลูกค้าการเปิดใจลูกค้าคือทำให้ลูกค้าชอบแต่ทีนี้มันจะมีตัวตัวชี้วัดนะครับว่าเราเปิดใจลูกค้าผ่านหรือไม่ผ่าน
อ๋อ เออยังไงคุณเอ็กซ์
เออสำหรับผมนะผมว่ามองว่าการที่จะเช็คว่าเราเปิดใจลูกค้าผ่านหรือไม่ผ่านมันอยู่ที่ว่าลูกค้าเนี่ยพูดมากกว่าเราหรือเปล่า
อืม
เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มาเป็นตัวแทนประกันชีวิตหรือคนที่เป็นนักขายโดยส่วนใหญ่อะครับมักจะพูดมากกว่าลูกค้าแต่ธรรมชาติของคนเราเนี่ยคนเราเนี่ยจะชอบชอบไงครับชอบพูดถูกไหมครับแต่ถ้าวันนี้เราให้ลูกค้าพูดมากกว่าเราอะมันก็จะทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจที่จะคุยกับเราแล้วข้อมูลต่างๆมันก็จะไหลมาอัตโนมัติ
ชอบพูด เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยการเป็นตัวแทนประกันชีวิตไม่ได้อยู่ที่ว่าเราพูดเก่งแต่อยู่ที่ว่าฟังเป็นต่างหากนะคะมีคนเคยพูดกับดิฉันว่าการเปิดใจลูกค้าเนี่ยก็คือการค้นหาจุดร่วมสงวนจุดต่าง
ครับ ต้องพูด อืมครับผม ฟังดูเทพมากๆเทพโพงาม
มากไหมคะ ก็บอกดิฉันบอกแล้วไงดิฉันเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะคะนะคะ
ยกตัวอย่างสิเช่นเช่นเช่น
เช่นนะคะดิฉันไปเจอลูกค้าวิศวกร
ครับ
ถามว่าดิฉันเนี่ยก็ไม่ได้มีความเกี่ยวพันอะไรกับวิศวกรเลยถูกไหมคะจบก็ไม่ได้จบวิศวะมาแต่ดิฉันมีสามีเป็นวิศวกรค่ะดิฉันก็จะเริ่มประเด็นนี้เลยนะคะ
เหรอ
บอกว่าคุณลูกค้าอุ้ยตายแล้วน้องจบวิศวะเหมือนสามีพี่เลย
อืมแล้วยังไงครับลูกค้าก็รู้สึกว่าแค่นี้ก็เป็นเป็นเป็นสงวนจุดร่วมแล้วเหรอเป็นจุดร่วมแล้วใช่ไหม
จุดร่วมแล้วมีอะไรที่เหมือนกันเออแค่นี
อ๋อแค่นี้นะ ง่ายข้นาดนั้นเลยเหรอกระบวนการขายโอ้
ง่ายขนาดนั้น มันทำให้เรานะคะ เรียกว่ามี topic ในการพูดคุย
ครับ
สมมุติว่าเราเจอลูกค้าติ่งเกาหลี
ครับผม
เราก็จะต้องไปอันยองอาเซโยกับเขา
อ๋อเหรอ
คือคุยกับเขาเรื่องดารงดาราเขาให้เขารู้สึกว่าเออคุยกับพี่ตู่แล้วสบายใจอย่างล่าสุดดิฉันก็ติดละครลายหงส์
อ่า ครับ ว่า
เพราะดิฉันชอบคุณรถเมย์
<laughs> คุณชอบเพราะอะไรหุ่นเขาใช่ไหม
เพราะสามีฉันชอบรถเมย์มาก
อ๋อแล้วคุณน่ะรถตุกตุก
ดิฉันรถสิบล้อ คุณไม่ต้องยิงมุกใส่ฉันยิงมุกเอง โอ้โห เรื่องนี้คุณรถเมย์พลิกบทบาทจากที่ปกติแสดงบทยังไงคะเรียบร
เออ ก็เรียบร้อ้ยอ่า
อย บทนี้โอ้โห สุดๆเลย ก็จะเมาส์กับลูกค้าได้นะคะไหมคะ
อืม อืม
แบบถึงพริกถึงขิงกันเลยทีเดียว
ครับผม ก็เปิดใจลูกค้าทะลุทะลวงเลย
เปิดใจลูกค้าผ่าน
กลายเป็นว่าการขายอย่างสมมติขายประกันเนี่ยมีหลายต่อหลายเคสนะที่ผมสามารถปิดการขายได้เคสใหญ่ๆเบี้ยแบบเป็นเป็นหลายๆแสนเลยนะด้วยเหตุผลของการคุยเรื่องละครกับลูกค้าเนี่ยไม่น่าเชื่อนะใช่ไหม
คือจริงๆอ่ะคุณเอ็กซ์รู้ไหมว่าสิ่งที่เราต้องเปิดใจลูกค้าให้ผ่านเพราะอะไรมา
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราต้องการหาข้อมูลลูกค้าเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ยังไงชอบยังไง
อืม ครับ ครับ ครับผมข้อมูลมันจะออกมาแบบปึ๊บอย่างนี้เลยใชู่ไหม
ถ กสมมติว่าเราคุยเรื่องเอ่อลายหงเนี่ย
ครับ
คุณคุณน้องรถเมย์เนี่ยในเรื่องนะคะ
ครับ
ชอบช้อปปิ้งมากเลยคุณลูกค้าก็อาจจะบอกว่าถ้าวันหนึ่งฉันแต่งงานนะฉันก็อยากจะมีสามีรวยอะแก
ครับ อืม
เพราะว่าฉันชอบช้อปปิ้ง
ครับล้ำเลิศ
ก็จะบอกคุณลูกค้าว่าคุณลูกค้าขาหาสามีรวยเพื่อเราจะได้มีเงินช้อปปิ้งได้นู่นนี่นั่นได้แต่อันนั้นนะคะเหมือนดิฉันก็จะพยายามไปดับฝันลูกค้าเลยค่ะ
อืม ครับผม ครับผม
<laughs> ว่าความเป็นจริงในวันนี้ค่ะ เรายังโสดและโอกาสที่เราจะเจอสามีรวยแบบนั้นจะมีไหม
อืม ครับ ครับ เคสที่คุณเล่าเมื่อกี้เรื่องช้อปปิ้งอ่ะมันมันเชื่อมโยงอะไรได้มั่ง
พอลูกค้าฟังลูกค้าบอกอุ้ยตู่เหมือนพี่เลย
เหรอ
พี่ชอบช้อปปิ้งเหมือนกัน
ครับผมแล้วไง
แล้วพี่เนี่ยก็ตั้งความหวังไว้
ครับ
ว่าพี่จะมีสามีรวยเลี้ยงดูพี่ยามแก่ชราคือพี่เนี่ยถ้ามีสามีรวยพี่ก็จะชอบช้อปปิ้งถูกไหมพี่ก็จะช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นได้
<laughs> ครับ อืมใช่
พอเราเปิดใจลูกค้าผ่านเรารู้ความฝันของลูกค้าว่าลูกค้าอยากมีเงินอยากช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นตู่ก็จะถามคำถามลูกค้าว่า
ครับ อ่า ครับ
แล้ววันนี้มีหรือยังคะ
<laughs> คุณนี่นะชอบแบบว่าให้ความหวังลูกค้าแล้วก็ไปดับฝันน่ะใช่ไหม
ก็ไม่ได้เชิงดับฝันก็อยากให้
อ๋อเหรอแต่มันก็กระทบกระเทือนจิตใจนะ
ก็อยากให้คุณลูกค้าเนี่ยเข้าสู่ความเป็นจริงเพราะว่าวัยเนี้ยเราวัยสี่สิบกันแล้วนะคะแล้วเราโอกาสที่จะเจอสามีรวยเนี่ยดิฉันก็บอกคุณลูกค้าอีกแล้วว่าความน่าจะเป็นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้เนี่ยณวันนี้คืออะไรเราต้องวางแผนชีวิตของเราเอง
อ๋อ ครับผม อืม ครับ เออแต่จริงๆนะมันเหมือนดูละครแล้วก็สะท้อนดูตัวเอง
ใช่ ถ้าเรามองว่าเราอยากใช้ชีวิตอยากมีไลฟ์สไตล์ยังไงหลังเกษียณเราอยากดำเนินชีวิตยังไงเราก็ต้องวางแผนชีวิตของเราดิฉันก็ดึงความฝันของลูกค้าเนี่ยค่ะมาให้สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ของเราเพื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยพอลูกค้าเนี่ยเก็บเงินใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ ครับ
ก็มีเงินพอมีเงินออกมายามเกษียณเขาก็สามารถมีเงินใช้ช้อปปิ้งได้อย่างที่เขาต้องการ
ครับ อืม จริงๆผมมองว่าเรื่องของงานขายเนี่ยนะหลายๆคนบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็แบบว่าไม่อยากเข้ามาทำงานขายอ่ะเพราะว่ามันยากแต่ผมมองว่าการขายเป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวมากสามารถหยิบประเด็นต่างๆอ้างอิงเชื่อมโยงในกระบวนการขายได้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วส่วนคุณเอ็กซ์ชอบพูดเรื่องอะไรคะกับลูกค้า
จริงๆผมก็มองว่ากลุ่มลูกค้าของผมนะตอนนี้ที่ผมทำตลาดได้ดีเลยเนี่ยก็หากลุ่มลูกค้าที่มีลูกเหมือนกันเพราะฉะนั้นพอคนเราอ่ะมีจุดร่วมคล้ายๆกันเนี่ยเราก็สามารถเปิดใจได้แบบง่ายๆเลยแล้วกระบวนการพอเรามีกลุ่มลูกค้าแบบนี้ครับช่วงประมาณ
อืม
สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยลูกค้าโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัวที่มีลูกเล็กๆเหมือนกันเลย
พูดง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยพอเราพูดเรื่องลูกต่างคนต่างก็เปิดใจซึ่งกันและกันและ
ใช่
แล้วก็พูดง่ายๆว่าอยากวางแผนเรื่องของทุนการศึกษาให้บุตร อยากวางแผนเรื่องของค่ารักษาพยาบาลให้ลูก
ใช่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  ใช่เลยใช่เลยใช่เลยแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นนะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำงานขายจะมีความรู้สึกเครียดแต่ผมเห็นมิติหนึ่งว่าเครียดเพราะเขาไม่เข้าใจมากกว่าในช่วงของประมาณ
นะคะ
สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยครับเราทำงานขายยังไงให้มีความสุขเราอะเลือกกลุ่มลูกค้าได้แต่ว่า nature ของผมอะไม่สอดคล้องกับกลุ่มวิศวกร
อื
แต่ผมมาจับประเด็นเจอว่าก่อนที่ผมมีลูกเนี่ยด้วยการที่ผมมาสนิทกับคุณแม่เราก็สามารถเข้ากับผู้ใหญ่ได้ดีกลุ่มตลาดช่วงนั้นนะผมก็จะมีแบบว่าเป็นผู้หญิงที่สูงวัยเป็นรุ่นคุณพ่อคุณแม่หมดเลย
ม อ
แล้วก็ทำตลาดตรงนั้นนะได้ดีมากแล้ว
ืม
happy กับการใช้ชีวิตในเรื่องของการขายพอตอนนี้มีลูกผมก็เปลี่ยนกลุ่มตลาดว่าผมใช้ชีวิตกลุ่มตลาดที่มีลูกเป็นที่ตั้งมันก็เลยกลายเป็นว่าการทำงานขายมันดู smooth มากเลยอันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าคนที่ทำงานขายได้อย่างมีความสุขเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องรู้จักกลุ่มตลาดของตัวเอง
ถ้าเรามีความสุข
ใช่
เวลาเราไปเจอลูกค้าเนี่ยเราก็จะส่งมอบความสุขนี้ให้กับลูกค้า
ถูกต้อง
แล้วมันทำให้เวลาเราพูดคุยในเรื่องของสินค้าของประกันเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยพูดคุยกับลูกค้าได้อย่างดี
ครับ อืม
แล้วก็สามารถที่ทำให้เป็นประโยชน์กับลูกค้าอย่างแท้จริงด้วยค่ะ
ครับผม
คุณเอ็กซ์คะ ถ้าเกิดมีใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามเรื่องของเทคนิคต่างๆเนี่ยไม่ทราบว่าสอบถามคุณเอ็กซ์ได้ที่ไหนคะ
ครับ ครับ ก็จะเป็นนี่นะครับตามขึ้นข้างล่างเลยเป็นแฟนเพจประกันชีวิตกับเมืองไทยประกันชีวิตนะครับก็จะมีข้อมูลหลากหลายเลยนะครับก็จะมีข้อมูลที่สามารถติดต่อช่องทางนี้ได้ทุกเรื่องเลยครับผม
ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาอีกแล้วนะคะ พบกับเราสองคนนะคะ ได้ใหม่ในรายการคิดต่างมุมสวัสดีค่ะ
คิดต่างมุมสวัสดีครับ